ดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาเที่ยวที่เชียงรายนะหมู่บ้านจำหวาย นี่ ชาวบ้านนะ คนพื้นที่ พามาเที่ยว ให้ดูรอบบริเวณบ้าน ให้ตะโลดดูให้ชาเล่น โอ้โห นี่พี่จะพาไปไหนเนี่ย
ฮะ
พาไปไหน
เดินเล่นดูสาวหน้าบ้าน
เฮ้ย จัดไป สาวไหนวะ
คนงานไม่ได้ทำงานเลย ดูอะไร
รถมันมาแรง รถมาแรง
บ้านป๋องมันไปเนี่ยไม่ไกลเลี้ยวไปนี่ก็อยู่แถวนี้แถวเสาเรดาร์
อ๋อ